เออวิ่งลงมา ถ้าเลือกบ่ได้เฮ็ดมันได้เป็นแมวคือเก่า
เสร็จแต่ตะเกียงมังกรสีส้มเอา เป็นมาเล่นเลยเกมเกมครับเกมยังหนีซื้อว่าเป็นตนาเล่นเลย
หุบปากเขาเจ้าเรียนต่ออยู่เขาเจ้าบอกมึงหุบปาก เปิดไม่บ่อนแล้ว ปิดไม่เลยมึงอ่ะ ถูกด่ากูไม่เกี่ยวเด้อ น่าจะเป็นน้องพี่เนมนะ
น้องยูทูบเบอร์
เชปิดไม่ดู
น้องยูยู
ผมมีสมาธิเล่นไหม กดเลยว่าไม่เชแล้ว ออกไปเล่นแรงดีกว่าวะ ผมออกแล้วนะครับทุกคน เล่นโหมดยึดป้อมปราการดีกว่าทุกคน ผมไม่มีห้านาที ผมว่าจะสักวันหนึ่งผมจะเติมให้ดูครับทุกคน ไม่ได้โม้
มันเป็นคนเสียใจเลยไปเลย
ให้เราบอเช่เล่นโหมด โหมดตัด ไปเลย อยากทำงานนะครับตอนนี้ แน่นอนมันต้องมีบาเลต บาเลตไม่มี มีแต่คาว่ะ ต้องข้างในแน่นอนผมถ้าตรงนี้ผมจะจับ แกล้งยิงโง่ๆดีกว่าวะ เล่นได้ไง รอบแล้วไง
ซ่อมมาแล้วเหรอ
อืม ญาดามึงดื้อ ญายังอยากเด่นอยู่มึงก็ต้องมาว่าญาอีก เจียวต้องมาที่งานต่อไป เฮ้ย โอ้ได้โอ้ได้
น้อง
ไม่เล่นฟีฟายแล้วเหรอ ต่อไปเราจะพาไปดู แอป TikTok นะครับ
แม่
กลับไปเถอะปอเช่ ยังไงกูก็ไม่ไปที่ ไปส่งมึงอยู่ดี ยังไงผมก็ไม่ไปส่งคุณอยู่ดีตอนคุณอยากกลับบ้าน
ไม่เห็นแอป
เล่นทำไมแคทเกมอยู่
แคทแคทเอ
แคทเกมอยู่
แอปติ๊กต็อกไง
นี่แคทไม่เป็น เอี้ย ดาบเลตโคตรเก่งอะไอเนี่ย
ว้าว โอ้โห
ถ่ายดีอย่ามากวน แม่งแคทเกมไม่รู้เรื่อง แม่ดูของมึงเหรอ
คือป้าแก่ๆกันมาจากอันนี้อันหูแก้วแตกบ่ ไม่ตัง
คันเปิดไม่ดัง ไอ้นี่ก็รัดคิวกู กูเล่นดีอะไรมีแต่คนรัดคิวกู อ่ะ อ่ะ กูยอมไม่แบกเอา พูดเลยกูไม่แบก แตกไปดิ